สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ กับช่อง Sutthiwat Farm นะครับพาพี่พาน้องมา สำรวจราคา งัวควายครับอยู่ตลาด ห้วยฝ้ายครับ อำเภอตระการพืชผลครับจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับนี่ครับ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ ประมาณหกโมง สามสิบนาทีครับนี่ครับ ช่วงเช้า ควายก็ เบาบางแน่อยู่ครับนี่ครับ ควายก็ตามนี้ครับตามเห็นนี่ครับ ควายก็บ่ค่อยหลายปานใดครับมื้อนี้นี่ครับ แต่ว่างัวก็หลายครับเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งควายก่อนนะครับเนาะนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดห้วยฝ้ายเฮานี่ครับก็สิประมาณนี้อยู่ครับนี่ครับ ควายบ่ค่อยหลายปานใด นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนี่ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องพาพ่อพาแม่ครับอัปเดตราคา ควายก่อนครับ ไปเลยครับ
สาวใหญ่บ่แม่สาวน้อย
นี่ครับเบิ่งแม่สาวงามๆตัวแรกเฮานี่ครับหน้าตาเพิ่น ตัวแรกแหกหมานเพิ่นวะนี่ครับ <laughs> นี่ครับ ลำโตครับ ความสูงก็สิประมาณเมตรสามสิบห้านะครับบ่เกินนี้นะครับ โคกหางช่วงท้ายเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับ บ่ได้ขายแพงเลยครับ
นะครับ ฮะ
บ่ขายแพงเลย
<laughs> บ่ขายแพงเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่สาว จักปีแล้วครับนี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
เกี่ยวน้ำนุ่มมันในรุ่น
เขียวยังไม่ได้โลนนะครับลูกพ่อได้เนาะครับคือคือได้ราคานี่เนาะ
ห่วยเพราะว่ามันพอได้บ้านนี่นะครับ
พ่อไทยบ้านบ่เจ็ดหมื่นห้าพันบาท นะครับต่อรองได้เพิ่นว่านะครับ
มันหนุกที่งามเนี่ยมันพอได้บ้าน
หน้าตาขาแข็งเอา ได้ลักษณะเพิ่นว่านะครับหน้าตาเพิ่น ควายปีกว่า นะครับ หน้าตาเพิ่น พ่อบ้านบ้านแต่ว่าได้ลักษณะบ่ นะครับลำโตเพิ่น
บ้านแต่ว่ากันได้ที่คือหวนเด้อพอมัน
ลำโต <laughs> เอาบอกเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
แปดสองห้า
แปดสองห้า
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์
ครับ
นะครับอยู่อำเภอใดครับนี่
ปทุมราช
อำเภอปทุมราชเฮานะครับ เอาสนใจก็โทรสอบถามต่อรองได้นะครับเนาะนะครับหน้าตาเพิ่น ว้ายเยี่ยมดีอีก <laughs> ปีกว่า แหงเฮ็ดใส่กล่องอีกตัวนี้ <laughs> นี่ครับหน้าตาเพิ่นลำโตดี นี่ครับ เอาตัวนี้งามๆกับผ่านไปครับขอบคุณครับ อันนี้ครับเบิ้งโคมแม่ลูกครับนะครับ แม่ลูกเจ็ดหมื่นห้านะครับ แม่ลูกเจ็ดหมื่นห้าพันบาทลูกตัวแรกครับนี่ มอแน่ใจเอาประมาณลูกตัวหนึ่งตัวสองนี่แหละครับนี่ครับ ลำโตแม่ลูก ลูกลูกตัวผู้ป่ะครับนี่ ตัวผู้ตัวแม่ลูกเพิ่น ลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นตัวแม่ ลูกตัวแม่นะครับแม่ลูกเจ็ดหมื่นห้า นะครับโคกหางช่วงใต้เพิ่น แม่ลูกลูกตัวแม่ เดี๋ยวเบิ่งลำตัวเพิ่นใหม่ครับนะครับลำตัวเพิ่นความสูงก็สิประมาณเมตรสามสิบ นิดๆนี่ครับ บ่สูงแห้งปานใดนะครับหน้าตาลำตัว ขาแข็งลูกตัวแม่จักเดือนครับลูกเพิ่น
ห้าหกเดือนสามสี่เดือน
ประมาณสามสี่เดือน นี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่ลูกเจ็ดสิบห้า ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับหูบ่
ตัวที่สองที่สาม
ตัวที่สองที่สามนี่ครับเอาบอกเบอร์โทรไปอีกนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองแปดสี่
สองแปดสี่
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านะครับในหอยอยู่อำเภอตะการเฮา นะครับแม่ลูกเจ็ดสิบห้าเพิ่นว่านะครับเอาสนใจก็โทรสอบถามต่อรองเพิ่นเอา นะครับ แม่ลูก <laughs> เขาคือเป็นแนวนั้นวะดิ นะครับอีกตัวหนึ่งไกลๆกันนี่ครับนะครับ เขาคือเป็นแนวนั้นอ๋อเท่าไรครับแม่นี่ สามหมื่นเจ็ดแม่เดียวบ่ นะครับแม่เดียวเฮาสามหมื่นเจ็ดพันบาท นะครับ ผสมยังยังไม่ได้ผสมเนาะ นะครับทองว่างสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ควายก็มีอายุแน่นะครับ นะครับลำตัวเพิ่นสามหมื่นเจ็ดพันบาทอีกตัวหนึ่งความสูงประมาณเมตรสามสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาบอกเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าแปด
หกห้าแปด
ศูนย์หกแปดห้า
ศูนย์หกแปดห้านะครับอยุ่อำเภอตะการ ครับเอาขอบคุณครับนะครับ แม่เดียวสามสิบเจ็ด ตามสภาพตามราคานะครับเด้อนะครับ สอบถามต่อรองเพิ่นเอาเอานี่ครับขอบคุณครับไปต่อครับ เล็กหน่อยนี่แหละครับ เล็กหน่อยเท่าไหรครับแบบนี้
หมื่นหกครับ
หมื่นหกเอานี่ครับไปหาควายหน่อยไปเลี้ยงครับหมื่นหกพันบาทต่อรองได้อีก
ลดได้เล็กน้อยครับลดได้
ลดได้นิดหน่อย <laughs> นะครับลดได้นิดหน่อยอยู่หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ ควายเด็กหน่อยเฮาตัวเถิกเนาะครับเนาะ จักเดือนครับนี่
ห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนประมาณห้าเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาทต่อรองเอานะครับ เอาบอกเบอร์โทรไปอีกนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์หก
สองเจ็ดศูนย์หก
ครับ
ครับอยู่ตะการเฮาครับขอบคุณครับนะครับ เถิกหน่อยเฮา หมื่นหกพันบาทนะครับต่อรองเอา เอาครับเบิ่งต่อไกลๆกันนะครับนะครับ นี่ครับ ช่วงท้ายเป็นอีกตัวหนึ่งเท่าไรครับแม่นี่ สี่สิบห้านะครับ อีกแม่หนึ่งไกลๆกันนี่แหละครับ สี่หมื่นห้าพันบาทประมาณนี้ครับลำตัวหน้าตา ความสูงประมาณเมตรสามสิบบวกสามสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับลำตัว สี่สิบห้า <laughs> นี่ครับ เอาไปแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเด้อนี่ครับไปต่อครับ
ขายอะไรครับ
เอานี่ครับเบิ้งแกงเด็กหน่อยครับนี่ครับ
ไอ้ก็ดีครับผม
แกงเด็กหน่อย นี่ครับหลายตัวอยู่มือนี้ก็ได้
แม่นึงครับ เนี่ยคือกันอยู่
แข่งเด็กหน่อย แม่สาวหน่อยเท่าไหรครับตัวนี้ เท่าไหรครับแม่นี่
แม่นี่บอกครับ
ครับ
สองหาครับ
เศร้าหานะครับสองหาตัวเถิกแล้วครับ สองสองหมื่นสามพันหา ตัวนี้ก็แม่นป่ะครับนี่
แม่นครับ
เท่าไหรครับม้วนหน่อยหน่อยม้วนนี่
ตัวนี้หมื่นหกพันหาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้านะครับตัวนั้นนะครับตัวน้อยๆอีกตัวหนึ่ง
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นหกกับหมื่นเจ็ดนะครับเป็นแม่สาวน้อยกับบักเถิกบ่
แม่นครับ
นะครับ แม่สาวน้อยกับบักเถิกอันนี้บักเถิกนะครับเด้อ บักเถิกบักเถิก ตัวนี้ก็บักเถิก <laughs> ตัวนี้ตัวแม่สาวน้อย <laughs> นี่ครับเก่งเล็กน้อยเฮาเอาราคาประมาณนี้นะครับเด้อนี่ครับ โคกหางช่วงท้ายเพิ่นตัวนี้ตัวแม่แม่สาวน้อยม้วนน่ะเป็นบักเถิกนะครับ นะครับฝากเบอร์โทรที่มาอีกนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สองห้า
สี่สองห้า
แปดศูนย์แปดเก้า
แปดศูนย์แปดเก้านะครับอยู่อำเภอใดเนาะครับนี่
ยุทธการ
ตะการเฮาเอานี่ครับ แม่สาวน้อยนี่ครับ สองหมื่น เท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันนะครับ ราคาห้องไหวซื้อต่อเอานี่ครับสองหมื่นห้าพันสองหมื่นสามเห็นป่ะตัวนี้หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับไล่ไปนะครับ หมื่นหกหมื่นเจ็ดตัวเถิกเฮา นี่ครับประมาณนี้นะครับเด้อราคา แม่ลูกนี่ครับแม่ลูกเปิดราคาไปแล้วครับเจ็ดหมื่น
แปดหมื่นเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ แม่ลูกตัวนี้ครับเนาะนี่ครับลูกตัวผู้ตัวเมียครับนี่ ลูกตัวผู้นี่ครับ ลูกเพิ่นเจ็ดเดือนเนาะครับนี่
โอ้ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือนแม่ผสมยังครับ
ยัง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 
ยังไม่ได้ผสมแปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแปดหมื่นเจ็ดพันบาท ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองครับ นี่ครับลำตัวแม่เพิ่นยาวดีอยู่ ความสูงประมาณเท่าไหร่เนาะครับ ร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอยู่
นี่ครับร้อยสามสิบห้าบวกแล้วครับเด้อ
เกือบร้อยสี่สิบ
นี่ครับลำตัว
เจ็ดแปด
ลูกคนอยู่ในตัวกลางนะครับเนาะนี่ครับแปดหมื่นเจ็ดพันบาทลูกตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาอีกด้านหนึ่ง นี่ครับกำลังยำมาฝรั่งอีกอยู่
เขียวฝรั่ง
ครับนี่ครับหน้าตา ลูกเพิ่น นี่ครับแม่ลูก แปดหมื่นเจ็ดพันบาทตัวนี้ อีกคมหนึ่งแม่นบ่ครับเนี่ยตัวหน่อย
แม่สาว
แม่สาวเท่าไหรครับแม่สาวเฮา แม่สาวราคาเท่าไหร่
แม่สาวสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดพันบาทครับแม่สาว นะครับลำตัวแม่สาวความสูงประมาณเมตรสามสิบนะครับแม่สาวเฮาตัวนี้ว่าแม่นนะครับแม่นี่บ่ตัวนี้ว่าแม่นนะครับลำตัวแม่สาวเพิ่นนะครับแม่สาวน้อยสามหมื่นแปดพันบาทจักปีครับแม่สาวเฮาประมาณปีปลายนะครับแม่สาวก็เหมาะอีกตัวหนึ่งครับสามหมื่นแปดพันบาทเป็นราคาห้องไว้ครับก็ต่อรองเพิ่นได้อีกนะครับความสูงประมาณเมตรสามสิบนะครับประมาณนี้นะครับบ่สูงปานใดนะครับเอาขอเบอร์โทรเพิ่นไว้บอกเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองแปดแปด
เจ็ดสองแปดแปด
ห้าสามสาม
ห้าสามสามนะครับอยู่อำเภอตะการเฮาครับขอบคุณครับนะครับแม่สาวมาเหมาะอีกตัวหนึ่งครับนะครับเพื่อมีผู้มักนำนะครับเป็นบรรยากาศเฮาเดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆครับมาเบิ่งโซนทางนี้นำผู้แม่นบ่พ่อนี่ครับเจ้าของมันมาอยู่ย่างไปเบิ่งต่อนี่ครับโซนนี้เฮาอันนี้เจ้าของเพิ่นอยู่บ่นี่แม่ลูกบ่ครับนี่แม่นบ่แม่ลูกเท่าไหร่เนาะครับนี่
แม่ลูกแปดหมื่นห้าครับ
แม่ลูกแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับลูกตัวแม่เนาะนะครับลูกตัวแม่แม่ลูกแปดหมื่นห้าพันบาทได้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนี่
ลูกตัวที่สามค่าท้อง
อ๋อในท้องก็มีอีกนี่ครับแปดหมื่นแปดหมื่นห้าพันบาทในท้องก็มีอีกท้องจักเดือนครับ
ท้องได้ประมาณสี่เดือน
ท้องประมาณสี่เดือนพ่อบ้านเนาะนะครับพ่อบ้านประมาณสี่เดือนแปดหมื่นห้าพันบาทท้องประมาณสี่เดือนครับในท้องลูกตัวแม่อีกตัวยืนอยู่นี่นะครับลูกประมาณแปดเดือนบ่ถึงบ่
ลูกบ่ถึงครับ
ประมาณ
ประมาณ
เจ็ดเดือนเนาะหกเจ็ดเดือนหาหกหกเจ็ดเดือนเอานี่ครับแปดหมื่นห้าพันบาทในท้องสี่เดือนนะครับท้องกำลังใหญ่เลยสี่เดือนหาเดือนก็ได้นี่ครับลำตัวลูกตัวที่ตัวที่สามในท้องบ่
ห้าหกเดือน ครับ
นี่ครับเอาบอกเบอร์โทรไปอีกนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์นะครับอยู่ตะการเฮานะครับโคมแม่ลูกครับในท้องอีกสี่เดือนนะครับแม่นี่ก็ได้ความสูงก็สิประมาณเมตรสามสิบห้าบ่เกินนี่นะครับครับหน้าตาแม่เพิ่นแปดหมื่นห้าพันบาทในท้องอีกสี่เดือนเป็นพ่อบ้านนะครับผสมโตพ่อบ้านบ้านเฮาครับอีกด้านหนึ่งลำตัวลูกเพิ่นลูกตัวแม่ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับลูกตัวแม่นะครับหน้าตาเพิ่นลูกตัวที่สามในท้องนะครับเล็บก็ดีอยู่ครับงามดีเล็บก็เหมาะเอาเดี๋ยวเบิ่งถ่ายจักหน่อยหนึ่งเบอร์โทรก็ได้มาแล้วนะครับดูดนมกันแล้ว <laughs> นะครับ คุกค้างช่วงถ่ายเพิ่นครับเต้านม กำลังดูดนมกัน นี่ครับไปต่อครับ นี่ครับเบิ้งควายแม่ม่านครับนี่ครับใหญ่ๆเลยม่านหกเดือนนะพ่อเนาะนี่ครับม่านหกเดือนครับกกหางช่วงถ่ายเพิ่นหางเป็นผัวดีนี่ครับ เบิ้งเล็บเบิ้งหางเบิ้งเต้านมครับนะครับกกหางช่วงถ่ายนะครับม่านหกเดือนเปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาบ่แพงแห้ง โทษนะพ่อเด้อนี่ครับ นี่ครับลำโตเพิ่น ทองหกเดือนครับนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ความสูงประมาณเท่าไหร่พอนี่ ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับหน้าตาเพิ่นย่อนแสนแหน่ก็ขออภัยพี่น้องนำนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ลูกตัวที่ใดพอในท้อง ลูกตัวที่สองในท้องครับท้องใหญ่เลยแต่ว่าก็ย่อนแสงแหน่ก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำนะครับหกหมื่นเจ็ดพันบาทลูกตัวที่สองในท้อง ความสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะครับลำตัวยาวดี นะครับลำตัวยาว ท้องใหญ่เลยครับนะครับท้องเจ็ดเดือน ขาแข็งงามดีครับ เล็บดีครับเล็บเมืองเล็บด้วยครับเด้อ เล็บดี
สมพอท้องใบเลย
อ๋อผสมพอท้องใบใบบ่พอมีใบมีหลอดจะบ่ มีใบมีพร้อมนะครับ มีใบพร้อมนะครับเด้อ ผสมพอท้องใบไว้พ่อได้เอาใบมานำบ่มื้อนี้
ใบใบ
อ๋อนะครับสันไหนได้ซื้อก็จังโทรสอบถามต่อรองเพิ่นอีกนะครับเด้อมีใบมีหลอดครบเพิ่นว่านะครับ พอท้องใบนะครับท้องหกเดือนนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับหน้าตาแม่เพิ่นลูกที่สองในท้อง นะครับ เชื่องดีอยู่นะครับ นี่รับโตเหมาะเลยมีอีกตัวหนึ่งนะครับ พ่อบอกเบอร์โทรไปก่อนนะครับ
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามสี่ สี่สี่หนึ่งสอง ทวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามสี่ สี่สี่หนึ่งสองนะครับยุทธการนะพ่อเนาะ เอาครับขอบคุณครับนะครับ โทษโทษด้วยพ่อ บักเทิกหน่อยตัวไหนครับนี่บักเทิกหน่อยเฮา ตัวไหนครับราคา สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นะครับเทิกหน่อยเฮา งามๆนะครับได้หอยหน่อยเพิ่นมาขาย นะครับสามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้อยู่เนาะครับเนาะนะครับต่อรองได้เพิ่นว่า ความสูงก็สิประมาณเมตร สิบห้าถึงเมตรยี่สิบนะครับ เทิกหน่อยเฮา หูบ่ว่าควายจักปีควายตัวนี้ บ่แน่ใจเอาประมาณปีกว่าๆนะครับหน้าตาควายเพิ่น ควายผู้น้อยนะครับหน้าตาขาแข็งดีมีเบอร์โทรบ่ บอกไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าศูนย์
หกห้าสามสอง
หกห้าสามสองโอ้เก่งนะครับเนาะนี่ครับอยู่ปอได้ครับนี่ ปอหานี่ครับปอหามาขายควายซอยพ่อแม่นี่ครับเก่งครับนี่ครับ ตัวนี้แม่นบ่ตัวหน่อยบ่แม่น นี่ครับมีแต่บักเทือกเข้านี่ครับเทือกตัวใหญ่นี่ครับของเพิ่น เบอร์โทรก็ตามนั้นนะครับเรื่องของน้องเพิ่น <laughs> นี่ครับสามหมื่นเก้าพันบาท นะครับไปแล้วนะครับ <laughs> ถึกหน่อยฮะขาแข็งใหญ่ดีครับนะครับสามหมื่นเก้าขาแข็งใหญ่ นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เรียกหน่อยต้องไปบ่ครับนี่ <laughs> เอานี่ครับไปต่อครับขอบคุณครับนี่ครับเบิ้งผูหน่อยครับราคาสองหมื่นบาทพอดี ต่อรองได้อีก นะครับต่อรองได้นิดหน่อย <laughs> สองหมื่นบาทนะครับ ผูหน่อยฮะดึงออกมาให้เบิ้งนะครับจังหน่อยหนึ่งนะครับ ผูหน่อยฮะ สองหมื่นบาทนะครับ นี่ครับลำโตหน้าตาเพิ่น ผูหน่อย สองหมื่นบาทนะครับ
เอาอยู่มาเบิ่งเอานี่
นี่ครับ ผูหน่อยสองหมื่นบาทเจ็ดเดือนครับ
เจ้าบอกก็ได้ตัวคือเก่ามัน
ประมาณ
ไปเอาตัวถึกบอก
ประมาณแปดเดือนนะครับ ตัวนั้นก็แม่นกันอยู่ครับตัวเถิกนั่น
ตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นหก
สองหมื่นหกตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ตัวแม่
แม่สาวหน่อยสองหมื่นหกพันบาท นี่ครับ มอมออีกตัวหนึ่งความสูงก็ประมาณเมตรเมตรสิบนะครับเนาะบ่เกินนี่ นะครับตัวหน่อยนี่ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แปดเดือน แม่สาวหน่อยจักเดือนนะครับ
ไปให้จักเดือน
ให้เบิ่งแม่สาวหน่อย
ของข่อย ผู้เดียว เก้าเดือนสิบเดือนนี่ละบ้างนี่ละ
เอานะครับเบอร์โทรเบอร์ไหนเนาะครับนี่เบอร์ไผเนาะ
เอายังข่อยอีกอยู่บ่ยังนี่
บ่เบอร์พ่อก็ได้
เอาคนนั้นน่ะลูก
บอกเบอร์โทรไว้นะครับ
บอกเบอร์โทรในเจ้ามีเบอร์โทร
ระวัง
โทรวะ
ครับ
ข่อยงาม ตัวนี้สองหมื่นห้องหกพัน
จำเบอร์โทรบ่ได้ จำเบอร์โทรบ่ได้
ตัวนี้เสานะเพิ่นหาสิบห้าร้อยสองหมื่น
อืม
ห้าพันห้าที่ขาย
จำเบอร์โทรบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เออจำ
เอาโอเคครับขอบคุณครับนะครับ
ตัวนี้ว่า
แม่ลูกครับนะครับเบิ่งอีกโคมหนึ่งโคมแม่ลูกความสูงแม่ประมาณเมตรสามสิบบวกแม่ลูกเท่าไหรครับโคมนี่
ธรรมดาแล้วของ
ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองพันบาทครับแม่ลูก นะครับเดี๋ยวยางมึงแม่แม่ลูก แป๊บนึงครับเด้อ <laughs> ระวัง นะครับ แม่ลูกซอยมาทานนี่ครับนะครับ แม่ ลูกนะครับ แม่ลูกเข้าห้าหมื่นสองพันบาท ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
คู่ครับ
ลูกตัวเถิกตัวผู้ครับนะครับ แม่ลูกนะครับลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวแรกครับ
ลูกแรกนะครับห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ ลูกเพิ่นได้เจ็ดเดือนครับนี่
สิประมาณ ประมาณพอปีหรอก
ยังบ่พอปีประมาณหกเดือนนะครับเนาะ ห้าหกเดือนแม่ผสมยังครับ
อันนี้บ่จักครับเพิ่น
ไม่แน่ใจนะครับเนาะนะครับ อันนี้ลำโตแม่เพิ่นครับแม่ลูกห้าสิบสองห้าหมื่นสอง นะครับลูกตัวเถิกนะครับหน้าตาแม่เพิ่นเป็นลูกแรกเพิ่นว่านะครับ ลำโตหน้าตาเพิ่นนะครับ บอกเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
เก้าสามหนึ่งเก้า
เก้าสามหนึ่งเก้านะครับอยู่อำเภอใดเนาะครับนี่
สีใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่เฮาจังหวัดอุบลเฮานะครับใครสนใจก็โทรสอบถามต่อรองนะครับหาสิบสอง
อ่า
ต่อรองได้อีกอยู่
ต่อรองไรครับ
ครับขอบคุณครับนะครับเพื่อมีผู้มากน้ำครับแม่ลูกคมนี่เฮาเป็นควายลูกแรกนะครับเนาะครับขอบคุณครับ ตัวเทิร์กตัวนี้ บักเทิร์กหน่อยครับเท่าไรพ่อแบบนี้ สองหมื่นสี่พันบาทครับ สองหมื่นสี่พันบาทบักเทิร์กหน่อยเฮาความสูงประมาณเมตรหนึ่ง เมตรบ่เกินเมตรสิบนะครับเทิร์กหน่อยสองหมื่นสี่พันบาทนะครับ พ่อเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเด้อครับเด้อนี่ครับแม่นบ่พ่อ
แม่น
บ่มีเบอร์โทรนี่ครับเจ้าของเพิ่น <laughs> บ่มีเบอร์โทร นี่ครับสองหมื่นสี่พันบาทครับทายฝากพี่ฝากน้องนะครับราคาเฮาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้แกงบักเทิร์กกันบ่พ่อ บักเทิร์กกันบ่
เบิดเบิด
เทิร์กเบิร์ดครับนี่ครับตัวแรกเท่าไหร่พ่อนี่
สองเจ็ด
สองเจ็ดตัวต่อมานะพ่อ
เก้าห้าสองเก้าห้า
สองเก้าห้านี่ครับ สองเจ็ดแป๊บนึงครับนะครับ อีกด้านหนึ่งเบอร์โทรพ่อบ่มีเลยเด้อทายฝากพี่ฝากน้องก็ซื้อครับนี่ครับ ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันบาทตัวต่อไปสองหมื่นเก้านะครับ กับราคาต่อรองได้อีกอยู่ครับนะครับบักเทิร์กเข้า สองหมื่นเจ็ดพันบาท อีกตัวหนึ่งสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับแก่งบักเทิร์กหน่อยเฮา นี่ครับ เบอร์โทรพ่อเพิ่นบ่มีครับนี่ครับ เจ้าของเพิ่นนี่ครับ ไม่มีเบอร์โทรนะครับไปต่อครับนี่ครับอีกแก่งหนึ่ง นี่ก็บักเทิร์กกันตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ก็แก่งบักเทิร์กนี่ครับ บักเทิร์กตัวนี้มาแต่สาวว่านี่ง่วงนอนแล้ว <laughs> ง่วงนอนบ่ตื่นตื่น <laughs> นี่ครับแก่งบักเทิร์กเท่าไรครับพ่อบักนี่สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับโอ้ยนี่ครับ
สองเจ็ด
สองเจ็ดสี่นี่ครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทว่านี่ละพ่อ
สี่พัน
สองหมื่นสี่พันบาทนะครับ บักเทิร์กหนึ่งแม่หนึ่งนะครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่น แก่งเล็กหน่อยสองหมื่นสี่พันบาท นี่ครับสองหมื่นสี่พันบาท บักเทิร์กตัวแม่นะครับ สองตัวนี่สองหมื่นสี่พันบาทตัวนี้สองหมื่นเอ็ดนะครับ ยางรถพ่อ นี่ครับ แก่งเล็กหน่อยเฮานี่ครับเจ้าของเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับเด้อนี่ครับ แก่งเล็กหน่อยเฮาโซนนี่ สองหมื่นต้นๆนะครับต่อรองได้อีกนี่ครับตัวนี้สองหมื่นสี่ตัวนี้สองหมื่นเอ็ดนะครับบักเทิร์กทั้งนั้นครับไปต่อครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้อง
เอานี่ครับของงามราคาถือว่าพ่อนี่ครับราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาสามหมื่นแปดพันห้าครับ
สามหมื่นแปดพันห้าเป็นบักเทิร์กหรือตัวแม่นี่
ตู้เถอะครับ
ตัวเทิร์กครับนี่ครับสามหมื่นแปดพันห้า นี่ครับบักเทิร์กตัวแรกเข้างามๆเลยหน้าตาโอ้สุดยอดเลย นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งลำโตเพิ่นจักหน่อยหนึ่งพ่อนี่ครับ นี่ครับลำโตเพิ่น เอาอีกด้านหนึ่งได้พ่อนี่ครับ นี่ครับสามหมื่นแปดพันห้า บักเทิร์กมาหมออีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ ความสูงประมาณเมตรยี่สิบห้าถึงเมตรสามสิบนะครับ ควายจักปีละพ่อนี่ ปีประมาณสองปีนะครับสองปีปลายสองปีกว่าๆนะครับ สองหมื่นแปดพันบาทเอ้ยสามหมื่นแปดพันบาทนะครับเบาผิดสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ มาเหมาะ นี่ครับแกงเล็กน้อยเฮา <laughs> โซนนั้นเท่าไหร่นะครับนี่
ตัวนี้ตัวละสองหมื่นสามพัน
ราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวกัน
ตัวเทิร์กเบิดบ่พ่อ
แม่ตัวนี้ครับตัวนี้แม่
ตัวนี้ตัวแม่ครับตัวสายมือตอนนั้นเป็นบักเทิร์กเบิด
ครับครับทั้งสอง
สองหมื่น
สามพันตัวละ
ตัวละสองหมื่นสามพันบาทนะครับ
ต่อได้ครับ
ต่อรองได้อีก นี่ครับ พ่อผมมีเบอร์โทรนะครับเนาะ
ผมมีครับ
นี่ครับแก่งเล็กน้อยเฮา สองหมื่นสามพันบาทต่อรองได้ทุกตัวนะครับเป็นแก่งบักเทิร์กตัวแม่อยู่สายสุดนะครับ นี่ครับตัวหน่อยนะครับเด้อเนี่ยสองหมื่นสามพันบาทนะครับ เหมาะๆเลยนะครับ นี่ครับ ลำตัวหน้าตาเพิ่น แก่งเล็กหน่อยเฮา <laughs> นี่ครับ เหมาะๆเพื่อมีผู้มักนำครับนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายเพิ่นจักหน่อยหนึงครับเก่งเล็กหน่อยเฮา นี่ครับเจ้าของเพิ่นเก่งเล็กหน่อย <laughs> สองหมื่นสามพันบาทเอ้า ไล่ยุ่งแล้ว <laughs> พวกค้างช่วงท้ายเพิ่นนี่ครับแกงเล็กหน่อยสองหมื่นสามพันบาทเป็นผู้น้อยสองตัวแม่หนึ่งนะครับตัวกลางแล้วก็บักเทิกเข้า สามสิบห้าเอ้ยสามสิบแปดนะครับบอพิษ นะครับบักเทิกเข้ามอมออีกตัวหนึ่ง เทิกตัวใหญ่นี่ครับ ม้วนตัวน้อยนี่ก็ความสูงก็จะประมาณเมตรยี่สิบเอ้ยบอพิษ ประมาณเมตรสิบห้าถึงเมตรยี่สิบนะครับ นะครับลำตัวเพิ่น เอานะครับขอไปพี่น้องนำครับบอพิษนะครับ ประมาณนี้ครับเด้อ ขอบคุณครับนะครับ ผู้น้อยเฮาสามหมื่นสามพันบาทครับน้องเพิ่นมาขายนะครับ สามหมื่นสามพันบาทผู้น้อยความสูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับ นี่ครับ ยี่สิบห้า สามหมื่นสามพันบาท เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นจักหน่อยหนึงครับนี่ครับผู้น้อยสามหมื่นสามพันบาท ต่อรองได้อีกนะครับพวกห้างช่วงท้ายเพิ่นนะครับเจ้าของเพิ่น เนี่ยเบิ่งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยหนึงครับนี่ครับ ผู้น้อย <laughs> ปีกว่าป่ะครับนี่ประมาณปีกว่า มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ บ่มีเบอร์โทร นี่ครับ นี่ครับมาผู้เดียวป่ะครับนี่ มาครับพ่อ <laughs> นี่ครับผู้น้อยเฮา เอานะครับน้องเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับเด้อนี่ครับสามหมื่นสามพันบาทนี่ครับ นี่ครับไกลๆกันอีกเป็นบักเทิกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับบักเทิกอีกของพ่อเพิ่น กำลังต่อรองกัน <laughs> นี่ครับ ตัวเทิกนี่ครับ ความสูงประมาณเมตร <laughs> ความสูงประมาณเมตรสามสิบนะครับ ตัวนี้
แม่นจะบ่จอยประมาณข้าวเลยมัน
นี่ครับหน้าตาเพิ่น
โอ้
พ่อบักเทิกเข้าตอนไหนพ่อ บักเทิกตัวนี้เท่าไหรครับนี่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับพ่อ
ผู้ในห้องตัวละแปดพันครับสาม
สามแปด ถ้าตัวละสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ ตัวละสามหมื่นแปดพันบาทนะครับตัวละนะครับเด้อตัวละสามหมื่นแปดพันบาท ความสูงก็สิประมาณเมตรสามสิบนะครับ ควายก็สิประมาณสองปีนะพ่อเนาะควาย ประมาณสองปี นะครับประมาณสองปีนะครับตัวละสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ ครับลำตัวกับเหมาะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็รอดีครับนะครับสามหมื่นแปดพันบาท นะครับสามหมื่นแปดพันบาทแต่ละตัวสองปี ความสูงกับประมาณเมตรสามสิบนะครับ นะครับโอ้ย้อนแสง <laughs> แสงสะท้อนจากกระจกครับนะครับขอไปพ่อแม่พี่น้องนำนะครับ บักเทิกมาเหมาะโกกหางพ่วงหางเบิ่งเอาได้อเด้อ ขาแข็ง ตัวละสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ นะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ